อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความรักความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังนะครับเพจของกระผมนะครับ Sakchai หรือว่าอุสมานอุ่นแอบนั่นเองนะครับวันนี้นะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมเยียนนะครับมัสยิดนูรุลญันนะห์นะครับคูคตที่สองนะฮะอยู่ตำบลศรีษะกระบือนะฮะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะฮะซึ่งเป็น มัสยิดอีกมัสยิดหนึ่งนะฮะที่จะจัดงานนะฮะในวันอาทิตย์ที่ห้านะครับ พฤศจิกายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะฮะซึ่งมีผมนะฮะ อุสมานนะฮะ Sakchai ounabe นะฮะเป็นประธานจัดงานนะฮะซึ่งได้รับเกียรติจากนะครับ ท่านอิหม่ามมัดดาแอนะครับมูฮัมหมัดดาแอนะซึ่งเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดนูรุลญันนะห์คูคตที่สองแห่งนี้นะครับเราจะจัดงานกันในวันที่ห้านะก็วันเสาร์ที่ห้านะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับเนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็ได้นะครับจัดงานนะครับมัสยิดนี้จัดงานทุกปีนะฮะจัดงานก็นะฮะนำเงินนะครับที่ เหลือนะฮะจากการหักค่าใช้จ่ายแล้วนะฮะก็มาทำนุบำรุงมัสยิดนะฮะในปีที่แล้วนะฮะก็มาทำในส่วนของนะครับโดมนะท่านเห็นโดมอยู่ด้านหน้าไหมครับตอนนี้จะตั้งเสาอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของโดมยังขาดโครงสร้างของเหล็กพร้อมถึงหลังคานะก็เลยนะฮะจัดงานปีนี้นะฮะก็อยากจะนะฮะให้โดมหลังคานะครับ เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ มัสยิดแห่งนี้นะครับก็นะครับอยู่ที่นะครับคูคตนะฮะคูคตที่สองนะครับซึ่ง มาทางนะถ้าเรามาจากทางคลองสิบหกนะฮะตรงมานะฮะก็เลี้ยวนะฮะเลี้ยวขวาเข้ามาได้ทั้งสองทางนะฮะมาได้ทางพดุงนะฮะโรงเรียนพดุงนะฮะก็เข้ามาได้นะครับโรงเรียนพดุงมานิดนึงนะก็จะถึงมัสยิดแห่งนี้นะฮะซึ่งก็นะครับมีทางเข้าอยู่สองทางนะฮะเราจะเข้าทางคลอง สิบหกนะฮะตลาดสิบหกนะฮะแล้วก็เลี้ยวมาก็จะมาเข้าที่สะพานตรงนี้นะครับ หลังตลาดสิบหกถ้าเรามาอีกทางหนึ่งก็มาทางโรงเรียนพดุงนะฮะก็จะมาทางเส้นนี้นะฮะก็เข้าออกสะดวกทั้งสองทางเลยนะฮะก็หวังว่านะครับ วันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ฮะก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะฮะมาร่วมงานกันมาทำให้มัสยิดอย่างนี้นะฮะมีโดมได้เกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าทางอิหม่ามเองนะฮะก็ หาเงินนะครับจากการที่จัดงานมัสยิดด้วยแล้วหาเงินจากผู้มีจิตศรัทธาด้วยนะฮะก็หวังว่าผู้มีจิตศรัทธานะครับเมื่อเห็นโดมหลังนี้แล้วนะเห็นอาณาบริเวณแล้วที่จะต้องทำนุบำรุงปรับปรุงอีกมากมายนะครับแต่ปีนี้นะครับขอเป็นตัวหลังคาของโดมก่อนนะฮะก็หวังว่านะครับพ่อแม่พี่น้องคงจะนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะฮะบริจาคคนละเล็กละน้อยนะครับก็เดี๋ยวก็จะได้เป็นหลังคาโดมอันนี้เสร็จแล้วนะฮะเสร็จสมบูรณ์ ในเวลาต่อไปนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่บริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่เมื่อปีที่แล้วนะครับผมก็มานะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของลานกว้างๆแล้วก็มีเต็นท์เต็มไปหมดเลยนะครับส่วนทางด้านนู้นนะฮะด้านที่มีหลังคาสีส้มๆที่เห็นนู้นจะเป็นเวทีนะครับส่วนทางด้านข้างนี้ก็จะเป็นการนะครับจุด ทำการถ่ายทอดสดนะครับของคุณหะดีษกิรพันธ์นะฮะหรือว่าท่านประธานชมรมมุสลิมอาสาพัฒนานะฮะอยู่ที่คลองสิบสี่นะครับปีนี้ท่านก็นะครับได้ให้เกียรติมานะครับทำการไลฟ์สดมาขึ้นโดรนนะฮะมา ทำภาพให้สวยๆงามๆในงานนี้ด้วยนะฮะท่านอิหม่ามมัดก็บอกว่าปีนี้ท่านหะดีษนะฮะกิรพันธ์มาแน่นอนนะครับ จะให้ดูบรรยากาศนะฮะก่อนที่เราจะมาถึงงานในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่ด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านห้องน้ำนะห้องน้ำสวยมากสะอาดนะครับแยกชายหญิงเลยนะครับ ก็ปีนี้นะฮะเราก็จะมีคนที่ดูแลห้องน้ำนะฮะช่วยทำความสะอาดนะครับ เลยนะครับก็ถือว่าเป็นมัสยิดอีกมัสยิดหนึ่งนะฮะที่มีการนะครับ ทำความสะอาดหรือว่ามีการบริการในห้องน้ำได้ดีมากนะฮะส่วนอื่นๆก็ดีนะครับปีนี้ว่าปีนี้นะครับหรือว่าทุกปีนะเราจะมีการบริการน้ำชานะครับรวมถึงนะครับมีการบริการทางด้านจอดรถนะที่ท่านเห็นอยู่นะฮะด้านที่เป็นหญ้าอยู่ด้านติดกับโรงเรียนนะฮะติดกับบ้านนั้นก็จะเป็นที่จอดรถอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งทุกปีจะใช้สถานที่ที่ตรงนี้ด้วยแต่ขณะนี้นะครับเราเหลือเวลาอยู่อีกประมาณสัก เดือนกว่าเกือบสองเดือนนะฮะก็ยังไม่ได้ปรับปรุงนะก็คิดว่านะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับถ้าฝนไม่ตกเราก็จะเริ่มปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับก็หวังว่านะครับเราจะได้พบกันนะฮะในงานวันที่ห้า พฤศจิกายนนะครับตรงกับวันอาทิตย์นะฮะซึ่งผมเองนั้นเป็นประธานจัดงานนะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนั้นมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะแล้วมาช่วยเป็นกำลังใจให้กับอิหม่ามมูฮัมหมัดดาแอนะครับเพื่อที่จะให้โดมนะฮะที่เราเห็นอยู่เห็นแต่เสานี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ฝากนะคำหวังไว้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมบริจาคคนละเล็กน้อยนะฮะและโดมแห่งนี้หลังนี้จะเสร็จสมบูรณ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกสักครั้งหนึ่งครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์